เป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราจะมีรายได้มากกว่าความรู้ที่เรามีนะคะอันนี้เป็นคลิปความรู้อีกคลิปหนึ่งค่ะวันนี้นะคะก่อนอื่นยายโรสต้องขอขอบคุณคำว่าครูนะคะที่เขามอบให้มานะคะยายโรสไม่ใช่ครูแต่ศึกษาเพิ่มในทุกๆวันเนื่องจากตัวเองเคยมีประสบการณ์ในการเดินทางที่สายผิดมาแล้วนะคะด้วยความที่ไม่รู้นะคะละเนระนาดทุกช่องทางเลยก็เลยเข้าไปศึกษาและเรียนรู้เพิ่มในทุกๆวันเลยมีความรู้มาแบ่งปันเพื่อนในทุกๆวันนี้นะคะและตัดสินใจนะคะมาทำคอนเทนต์นะคะแบ่งปันความรู้นะคะและก็การใช้ชีวิตการโพสต์การอะไรในแต่ละวันมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเพื่อให้เพื่อนๆไม่เดินทางผิดแบบเจรสเหมือนที่ผ่านมาค่ะ และนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคำว่าครูนะคะตั้งแต่ตัดสินใจมาทำคลิปนะคะคอนเทนต์นะคะแบ่งปันเพื่อนๆนี้นะคะก็มีหลายคนที่เรียกยายโรสว่าคุณครูยายโรสก็กราบขอบพระคุณมากมายค่ะและต้องมาอัดคลิปนี้นะคะเพราะว่ามีนะคะท่านหนึ่งเดินทางไปหายายโรสที่ตลาดสวนพฤกษ์และก็ถือโทรศัพท์ไปให้ยายโรสบอกว่าช่วยดูให้หน่อยว่าทำยังไงเขาถึงจะสร้างรายได้จากเนื้อหาได้นะคะยายโรสขอบอกตรงนี้เลยนะคะขั้นพื้นฐานในการสร้างรายได้จากเนื้อหาหรือเป็นครีเอเตอร์ฟังหัวข้อนี้เลยค่ะว่าพื้นฐานในการที่เราจะสร้างรายได้จากเนื้อหาหรือสร้างรายได้ในการเป็นครีเอเตอร์เราต้องทำยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะอันดับแรกนะคะของ Facebook ค่ะเพื่อนๆค่ะแต่นะคะก่อนที่จะไปฟังเป็นกำลังใจให้กับเยโรสนิดนึงนะคะฝากแชร์ไปให้สำหรับคนที่เขากำลังหลงทางคนที่เขาทางกำลังสเปะสปะอยู่นะคะไปให้เขารู้นิดนึงนะคะคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะอยากรู้อะไรเยโรสจะไปหามาให้ไม่รู้ก็จะไปศึกษาเพิ่มนะคะ หัวข้อนะคะเรานะคะจะเริ่มต้นยังไงการเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพหรือขั้นพื้นฐานนะคะ ถ้าหากยังไม่รู้ข้อนี้ไม่ต้องเดินทางมาหารถให้เสียเวลาค่ะวันนี้นะคะสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้นะคะอันดับหนึ่งนะคะคุณจะต้องมีผู้ติดตามนะคะ หนึ่งพัน นะคะคนขึ้นไปนะคะ หนึ่งพัน คน หนึ่งพันหนึ่ง นะคะ หนึ่งพันสอง หรือนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะส่วนตัวหรือเพจทุกชนิดต้องมี หนึ่งพัน นะคะขึ้นไปคุณถึงจะสร้างรายได้เปิดโหมด มืออาชีพขึ้นมาได้ค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือขั้นพื้นฐานก่อนนะบางคนมีแค่ห้าสิบหกคนจะเริ่มต้นทำขั้นแรกที่คุณจะเริ่มต้นทำนะคะเหมือนเยโรสนะคะช่องสองเยโรสนะคะเข้ามานะคะเพื่อเปิดเพื่อจะให้มันมีนะคะวิดีโอสอนนะคะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเปิดมาอีกช่องหนึ่งคือยายโรสรสสุคนยายโรสนะคะเป็นช่องสองนะคะผู้ติดตามตอนนี้นะคะแตะพันแล้วค่ะหกร้อยกว่าแล้วค่ะบอกแล้วผู้หญิงคนนี้ถ้าทำอะไรไม่มีไม่ทำจริงค่ะไม่นานคงแตะถึงพันนะคะพอต้องการนะคะเป็นสองช่องเพื่อจะมานะคะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ และข้อสองนะคะในการที่เราจะเริ่มต้น creator นะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องโพสต์แบบเนื้อหาไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนๆต้องเข้าใจคำว่านะคะไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็เนื้อหาที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะเนื้อหาการเมืองนะคะโพสต์เงินนะคะโพสต์ไฟไหม้นะคะโพสต์นะคะแผ่นดินไหวนะคะโพสต์อะไรที่มันเป็นประมาณนี้ที่น่ากลัวน่ากลัวอันนี้คือติดหมดเลยนะคะเป็นอะไรที่ผิดกฎมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะและนะคะเนื้อหาเสียงต้องไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ต้องทำความเข้าใจและอายุของคุณต้องสิบแปดปีขึ้นไปนี่คือขั้นพื้นฐานนะคะและนะคะสิ่งที่คุณจะทำนะคะช่วงที่ยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะเพื่อนๆเพื่อนผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำให้ได้นั้นก็คือนะคะโพสต์อย่างสม่ำเสมอนะคะโพสต์ให้ได้ ห้าถึงสิบ โพสต์ ห้าถึงสิบ โพสต์ทำติดต่อกันไปสักเดือนหนึ่งแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวค่ะทำไปสองเดือนเดือนแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวนะคะเพื่อนๆค่ะทำแบบจริงๆจังๆนะคะจัดเวลาทำนะคะเหมือนเยโรสนี่ค่ะสละเวลานอนมาทำเลยเยโรสเชื่อเลยนะคะว่าเป้าหมายของพวกเรานะคะยังไงก็สำเร็จอยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้กันทุกคนนะคะที่ไม่ได้กันเพราะทำผิดกฎทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะใครลองไตร่ตรองในสิ่งที่เยโรสพูดนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้นะคะอยากให้ทุกคนได้อยากให้ทุกคนผ่านเยโรสยังไม่ใช่ช่องโตแต่มาด้วยความถูกต้องมาพร้อมความรู้นะคะวันนี้เยโรสบอกได้เลยนะคะนี่คือเดือนที่สามที่เยโรสเริ่มทำนะคะแบบถูกต้องนะคะและได้รับเครื่องมือ การสร้างรายได้จากเนื้อหาตั้งแต่เดือนแรกที่ลงมือทำแบบถูกวิธีแต่ก่อนหน้านั้นทำผิดทำถูกไม่มีความรู้ก็เลยหยุดไว้และไปศึกษาแบบมีความรู้หันกลับมาทำค่ะเดือนแรกนะคะก็ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้นะคะเต็มสเต็ปเลยเพราะเราทำถูกต้องทุกอย่างค่ะเพื่อนๆค่ะ นะวันนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนผ่านกฎผ่านเกณฑ์วันนี้อยากจะให้ทุกคนไม่หลงทางใครนะคะที่นะคะกำลังนะคะมองว่าทำไมเราทำมาตั้งนานแล้วถึงไม่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้นะคะทักมาถามเยโรสได้นะคะว่าตัวเองผิดอะไรหรือตัวเองไม่รู้อะไรนะคะแต่ถ้าทำตามอย่างที่เยโรสบอกนะคะบอกได้เลยได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้กับทุกคนเลยค่ะ เห็นไหมใครบอกว่าคลิปยาวมันทำยากพูดทีไรก็หกนาทีทุกทีค่ะเพื่อนๆค่ะไม่รู้ว่ามีคนฟังจบไหมถ้าใครฟังจบได้ความรู้แน่นอนเยโรสบอกได้เลยนะทุกคลิปของเยโรสนะคะมีความรู้มาแบ่งปันในทุกๆวันค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ใครที่มองดูแล้วนะคะว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่านะคะหลายๆคนนะคะยังไม่ทราบยังหลงทางอยู่เห็นไหมหกนาทีแล้วค่ะต้องไปแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะไปตรวจสอบช่องของตัวเองและใครที่ต้องการคำพื้นฐานคำแนะนำคอมเมนต์มาบอกเยโรสได้รัก เอฟ ซี ทุกท่านยินดีแบ่งปันค่ะ